ก็อาจจะมีในเรื่องอ่าลิขสิทธิ์เพลง
อืม
ใช่ค่ะบ้าง
อ๋อ เพราะว่าไปประกวดรายการเนี่ยมันต้องขอลิขสิทธิ์เพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
มันอาจจะหยิบยกมาร้องทุก
สะเทือนวงการ น้องต้นข้าวสุปรียา พูดแล้วเรื่องลิขสิทธิ์เพลง บทพิสูจน์ความกตัญญูฝ่าดราม่าลิขสิทธิ์ และน้องต้นข้าวพูดแล้วถึงเรื่องลิขสิทธิ์เพลง และขั้นตอนการเลือกเพลง และเรื่องลิขสิทธิ์เพลงจะจบลงอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ จากเสียงปรบมือชื่นชมในความสามารถของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี สู่กระแสดราม่าที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของแฟนคลับทั่วประเทศ วันนี้เราจะมาย้อนไทม์ไลน์และเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของน้องต้นข้าวสุปรียา แชมป์ หกสิบแปด สมัย กับบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตบนเส้นทางสายดนตรีครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่น้องต้นข้าวสิ้นสุดการเป็นแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุน สมัยที่ หกสิบแปด ได้ไม่นาน เมื่อผู้บริหารค่ายเพลงแห่งหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย ถึงประเด็นการใช้เพลงของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ในการประกวด ซึ่งจุดประกายให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง จากนั้นไม่นาน กระแสสังคมได้ตั้งคำถามไปยังหลายฝ่าย ทั้งตัวน้องต้นข้าว ผู้จัดรายการ และค่ายเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์ จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม ทางรายการดวลเพลงชิงทุน ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการว่า ได้ดำเนินการขออนุญาตใช้สิทธิ์เพลงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทุกเพลงที่ใช้ในการแข่งขัน ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ทิ้งบาดแผล และบทเรียนไว้ให้กับเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังเดินตามความฝันของเธอครับ
ประเด็นร้อน ลิขสิทธิ์เพลงจุกจุก เอาละครับ มาถึงเรื่องใหญ่ที่กำลังเป็นดราม่าตอนนี้ ล่าสุดเพจคนลูกทุ่งโดยที่ท็อปได้ออกมาเล่าข่าวใหญ่ที่ทำเอาแฟนๆแตกตื่นกันเลยทีเดียวครับ พี่ท็อปบอกว่า ต้นข้าวสุปรียาครับ ล่าสุดนี้มีการเช็คคิวกันเกิดขึ้นนะครับ ว่าคิวของน้องเนี่ยยาวไปถึงไหนนะครับ ก็มีการเปิดเผยออกมาจากแหล่งข่าววงในนะครับว่าคิวของน้องเนี่ยยาวไปถึงประมาณเมษาพฤษภาปีหน้าแล้วทีเดียวนะครับ แต่ว่าในซีซั่นเก่าหรือว่าการรับงานในเรทเก่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ พอเดือนมิถุนายนปีหน้าครับ ต้นข้าวสุปรียาจะปรับโชว์ใหม่ และก็รับงานแบบเต็มรูปแบบมากขึ้น นั่นก็คือเป็นวงสดนะครับ แล้วก็มีนักดนตรีมีแดนเซอร์ทรงแดนเซอร์ โชว์ประมาณ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีแบบเต็มรูปแบบ และปรับค่าตัวนะครับจากตอนนี้ หกหมื่น บาทเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ดังนั้นใครที่จะไปเอาคิวต้นข้าวนะครับ ต้องตั้งแต่มิถุนายนเป็นต้นไป และก็รับในเรทใหม่ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ การแสดงมือแบบเต็มวงมีนักดนตรีนะครับ แล้วก็แดนเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนข่าวล่าสุดที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวความเคลื่อนไหวของคนวงในแวดวงการลูกทุ่งนะครับว่าขณะนี้ทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับที่น้องต้นข้าวเนี่ยเอาเพลงไปร้องได้มีการเรียกเก็บลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับถามว่าทำไมจึงเป็นดังนั้นเรื่องของการเก็บลิขสิทธิ์การจ่ายลิขสิทธิ์ของแต่ละเพลงเนี่ยเป็นมาตรฐานนักร้องดังแค่ไหนแม้กระทั่งนักร้องแกรมมี่ก็ต้องจ่ายลิขสิทธิ์ให้กับแกรมมี่ถือได้ว่าเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็เป็นกฎหมายลิขสิทธิ์ที่ได้ออกใช้มาเป็นเวลาหลายปี ล่าสุดนี้นะครับมีเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับเพลงดังอย่างคนกล่อมโลกสาวนครชัยศรีสุสานคนช้ำสาวด่านช้างน้ำตาจระเข้โรงแรมใจได้ส่งจดหมายแล้วก็เรียกเก็บลิขสิทธิ์น้องต้นข้าวนะครับเพลงละ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อเพลงต่อปีนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องใช้เพลงอยู่ หกเจ็ด เพลงก็คูณไปนะครับจ่ายครั้งเดียวใช้ได้เลยตลอดทั้งปีจะเล่นกี่งานก็ได้ ในขณะที่ค่ายเพลงค่ายดังในค่ายหนึ่งครับกำลังไล่บี้ในการเก็บลิขสิทธิ์ย้อนหลังกับเพลงที่น้องต้นข้าวเนี่ยได้รีนำไปร้องและไม่ได้ขอลิขสิทธิ์นะครับเห็นบอกว่าจะเรียกเก็บกันเพลงละแสนเลยเดี๋ยวรอติดตามความเคลื่อนไหวนะครับว่าข่าวนี้จริงเท็จแค่ไหนว่าค่ายเพลงค่ายนี้เรียกเก็บเพลงละแสนกับน้องต้นข้าวจริงหรือไม่
เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวของเธอมากขึ้น ทีมข่าวของเราขอเปิดสัมภาษณ์ของหนูต้นข้าวและคุณย่าอรุณี ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไปฟังกันครับ น้องต้นข้าวเล่าให้เราฟังว่า ชีวิตของเธอเริ่มต้นจากการร้องเพลงเปิดหมวก ตั้งแต่อายุเพียงห้าขวบ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และทำตามความฝันในการเป็นศิลปิน โดยมีคุณย่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งครูคนแรกและผู้สนับสนุนหลัก ความฝันสูงสุดของเธอคือการนำเงินรางวัลที่ได้จากการแข่งขัน ไปสร้างบ้านให้คุณย่า และเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองจนจบปริญญาตรี ซึ่งวันนี้ความฝันทั้งสองอย่างของเธอก็สำเร็จลุล่วงแล้ว และเมื่อเราถามถึงเหตุผลที่เลือกใช้เพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ในการแข่งขันบ่อยครั้ง น้องต้นข้าวก็ได้ให้คำตอบที่น่าสนใจว่า
มีความรู้สึกยังไงเราถึงเลือกเพลงของแม่ผึ้งเนี่ยขึ้นมาเป็นเพลงเอกสำหรับเรา
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ทีแรกก่อนที่จะมารายการนี้แล้วก็ถนัดเพลงแม่ผึ้งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชื่นชอบในตัวแม่
อืม อืม
แม่ผึ้งมากๆเลย ชอบดูค่ะ จริงๆดูทุกทุกทุกคอนเสิร์ตของเขาเลยนะคะถึงว่าจะถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทัน
อืม
แต่ก็ไล่ดูตามในยูทูบอะไรอย่างนี้ค่ะ
อา
ก็เป็นไอดอลที่หนูรักมากๆ แล้วก็ที่เอ่อหยิบเพลงเขามาร้องบ่อยๆ
<chuckles>
เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เรามั่นใจค่ะ
อืม
แต่ก็อาจจะมีในเรื่องอ่าลิขสิทธิ์เพลง
อืม
ใช่ค่ะบ้าง
อ๋อ เพราะว่าไปประกวดรายการเนี่ยมันต้องขอลิขสิทธิ์เพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
มันอาจจะหยิบยกมาร้องทุกเพลงไม่ได้อย่างที่ เอฟ ซี แบบเรียกร้องมาอยากฟังเพลงนู้นเพลงนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ มี ถ้าเกิดว่าในโลกใบนี้เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์เลย เราคิดว่าเรามีเพลงไหนมั่งที่เราอยากจะเอาเข้าไปร่วมแข่งในรายการดวลเพลงชิงทุน
โอ้โฮหลายบทเพลงมากๆค่ะ
อืม
อาจจะไม่ใช่เพลงแม่ผึ้ง แต่ว่าก็เป็นเพลงที่หนูชอบแล้วก็แล้วก็อ่า
อืม
คุณครูหรือว่าอาจารย์หลายๆท่านนะคะเขาก็
น้องต้นข้าวบอกว่า ที่หยิบเพลงเขามาร้องบ่อยๆ
บอกว่าร้องเพลงนี้โอเคนะอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกซ้อมมาอย่างดี
เพราะว่ารู้สึกว่า เป็นเพลงที่เรามั่นใจค่ะ พิธีกรบอกว่าอ๋อเพราะว่าไปประกวดรายการนี่มันต้องขอลิขสิทธิ์เพลงด้วยเนาะ
ในก่อนที่จะมาแข่งแต่ว่า ก็ถูก เจ้าลิขสิทธิ์
<laughs> โอเคอันนี้มัน
มันอาจจะหยิบยกมาร้องทุกเพลงไม่ได้อย่างที่เอฟซีเรียกร้องมาอยากฟังเพลงนั้นเพลงนี้
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะในวงการแข่งถูกต้องก่อนก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วโดยการไม่ละเมิดนะ
น้องต้นข้าวบอกว่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
และทีนี้ชีวิตของเราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเริ่มมีคนทักทายเริ่มมีคนรู้จักว่านี่คือน้องต้นข้าวนะตอนที่เทปมัน
พิธีกรอ๋อมีหวั่นใจไหมว่าเออจะได้จับถ้วยกลัวไหม น้องต้นข้าวบอกว่ามีค่ะมีเพราะว่าเอ่อต้องบอกว่า
on air ไปช่วงเทปไหนประมาณเทปเท่าไหร่ละ
พอล้มแชมป์ได้ใช่ไหมคะ
ประมาณ ก่อนที่จะยี่สิบสมัยค่ะ
ก็เริ่ม skill อ่าของผู้ท้าดวลใช่ไหมคะ
ซึ่งแม่ๆเขาก็เชียร์อยากให้ได้ถ้วยใช่ไหมคะเขาเรียก
เก่งแบบไล่ๆยิ่งเรื่อยๆเลยค่ะ
โล่หรือเปล่าโล่
อืม ยากขึ้นทุกๆด่าน
โล่รางวัล
พิธีกรบอกว่าแล้วก็การอยู่ในบนเส้นทางของเรียกได้ว่าแชมป์ผู้รักษาแชมป์ในแต่ละสมัยสมัยที่ผ่านมา
ใช่ซึ่งเราก็
มีสมัยไหนมั่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราหวั่นๆกับการเจอผู้ท้าชิงมั่ง น้องต้นข้าวบอกว่าจริงๆแทบทุกเทปเลยค่ะ เพราะว่าผู้ท้าชิงผู้ท้าดวลใช่ไหมคะ เขาก็เก่งทุกคนเลย แล้วเขาก็มีความพยายามมากๆในการที่จะมาแข่ง ครับจากเรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาทำความเข้าใจเรื่อง กฎหมายลิขสิทธิ์เพลงกันอีกครั้ง โดยสรุปง่ายๆก็คือ ลิขสิทธิ์ในการเผยแพร่ต่อสาธารณชน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดในร้านอาหาร หรือการนำไปร้องในรายการโทรทัศน์ ถือเป็นสิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งโดยปกติแล้ว ผู้จัดรายการจะเป็นผู้รับผิดชอบในการขออนุญาต และจ่ายค่าลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง ไม่ใช่ภาระของตัวผู้แข่งขันได้อย่างใดครับ มุมมองและบทเรียนจากเรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าว สะท้อนให้เห็นถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถสร้างผลกระทบได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว บทเรียนสำคัญที่เราทุกคนเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้คือ การตรวจสอบข้อมูลก่อนการวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับเยาวชน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจได้อย่างมหาศาล เรื่องนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคม หันมาให้ความสำคัญกับการปกป้อง และส่งเสริมเยาวชนที่มีความสามารถ แทนที่จะด่วนตัดสินจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนครับคำคมฝากทิ้งท้าย มีคำกล่าวหนึ่งที่เหมาะสมกับเรื่องราวของน้องต้นข้าวอย่างยิ่งครับ เสียงเพลงที่บริสุทธิ์ ย่อมก้องกังวานเหนือเสียงวิจารณ์ใดๆ หากความตั้งใจของเราบริสุทธิ์ และเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนเสียงร้องเพลงของน้องต้นข้าวที่มาจากหัวใจเพื่อครอบครัวแล้ว
และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นั่นไม่ว่าจะมีอุปสรรค หรือเสียงวิจารณ์ใด ๆ
คือสุวรรณ
ก็ไม่สามารถบั่นทอน
โปรโมชั่นนะคะ
คุณค่าและความงดงามของสิ่งที่เราทำได้เลย
สุวรรณโปรโมชั่นเป็นคนประสานงานนะคะติดต่อ
ทางรายการ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปริยา
ให้หนูได้มาในวันนี้นะคะ
ประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่ฝันไว้
ฟังเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ
และสำหรับแฟนๆ ที่อยากจะติดตามเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังเพิ่มเติม สามารถรับชมบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มได้ที่ ช่อง YouTube Soft Talk คุยเรื่องเบาเล่าเรื่องม่วน และแอดมินช่องบ่าวโจ้ดีไซน์ ขออนุญาตและขอบพระคุณคลิปที่นำมาเปิดในรายการด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแอดมิน เอ ไอ ช่องบ่าวโจ้ดีไซน์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ